เด็กคู่นี้ชอบมาก คู่แฝดอะเดินเองอะทุกคนตั้งแต่ข้างล่างอะ จนนี่จะเกินครึ่งทางแล้วอะ คานเอาเลย ทุกคนน้ำตก นู่นน้ำตกอยู่ข้างบนอะ โอ้ จะรอดไหมเนี่ย ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนยอดน้ำตกแล้ว คนเยอะมากคิว มาถึงยอดภูเขาน้ำตกแล้วนะไม่ยอดเท่าไหร่ก็คือคนเดินสิ้นสุดได้แค่นี้ คือไปไม่ได้แล้ว สวย สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับยายนาฟรีเดย์อีกเหมือนเคย ตอนนี้ยายนาอยู่ที่ Lauterbrunen ซึ่งเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่คนนิยมมาเที่ยว ไม่ว่าจะหน้าหนาวหรือหน้าแล้ง คือมาทั้งปีทุกคน ข้างหลังยายนาก็เป็นแม่น้ำที่จะไหลลงไปสู่ อินเตอร์ลาเกนเปรียนเซอร์แซ ส่วนด้านหลังถัดภูเขานี้ไปก็จะไปภูเขายงฟาวหยกคายเนชัยเด็ด ตอนนี้ ยายนาอยู่ฝั่ง Lauterbrunen ซึ่งแยก อีกทางหนึ่งก็คือจะไปกรีนเวาเพื่อจะขึ้นภูเขายงฟาวหยก แต่ณวันนี้ยายนา พาทุกคนมาดูน้ำตก ซึ่งอยู่ด้านหน้าของยายนา เนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเราติดตาม ว่า เราจะขึ้นน้ำตกกันรอดไหม เพราะว่าอยู่บนหน้าผาชันแล้วก็สูงมาก ก็ต้องไปกันนะทุกคน ยายนาจะได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูด้วย ถึงจะยังไงเหนื่อยยังไงก็ต้องไป เพราะว่า 15 ปีแล้วที่ไม่ได้ไปเลย ปีนี้ก็คือจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันเนาะว่ายายนาจะขึ้นถึงไหมเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย <coughs> ยายนา จะ พาทุกคนเดินดูรอบๆก่อน เพราะว่าเขาจะมีโบสถ์ศาสนาคริสต์เขาจะมี Friedhof ที่ฝังคนที่เสียไปแล้วอะเนาะ บรรยากาศสวยทุกคนไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเหมือนบ้านเรา เพราะว่าเขาประดับไปด้วยดอกไม้ทุกอย่างสวยใส่หินมีชื่อสลัก ทุกอย่างสวยงามมาก ต้องขออภัยทุกคนที่ยายนาต้องพากย์เสียงเอา เพราะว่า น้ำตกอีนะไม่ใช่ขออภัยน้ำที่ไหลอยู่ด้านหลังอ่ะ มันเสียงดังมาก ยายก็เลยต้องพากเอา แล้วก็ตัดเสียงน้ำไหลออกไป เพื่อให้ทุกคนได้ยินถนัดเนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปกันเลยว่าเรา จะสู้หรือจะถอยไปค่ะ อันนี้เป็นขบวนรถไฟที่ลงมาจากไคเนชัยเด็ดนะทุกคน ที่จะลงมา Lauterbrunen ที่นี่ก็คือแม่น้ำ Lauterbrunen จะไหลลงไปบรรจบกันที่เปลียนแซอินเตอร์ลาเกนนะทุกคน นี่คือน้ำตกที่สูงที่ยายพูดถึง ที่มีคนมากระโดดร่มกันนะทุกคน สามารถเดินขึ้นไปได้ ภูเขานี้สูงมากๆดูในภาพอาจจะไม่สูงทุกคน ฝนไม่ค่อยได้ตกน้ำตกก็เลยมีน้อยทุกคน เดี๋ยวยายจะพาไปดูใกล้ๆเนาะ โอเคไปกันเลย ข้างล่างก็จะเป็นที่ฝังศพของศาสนาคริสต์ เป็น Friedhof นะทุกคนภาษาเยอรมัน ตรงตีนเขาไหล่เขาตรงนี้ก็จะเป็นทางคนเดินนะทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าที่นี่เป็นที่ฝังศพของศาสนาคริสต์ ก็ไม่น่ากลัวเหมือนเมืองไทยนะทุกคน สวยมากกว่า เขาจะประดับไปด้วยดอกไม้ ดอกไม้เขามีแต่สีแปลกๆนะทุกคน ขอถ่ายรูปหน่อยนะครับ คุณคริสเตียน ชื่อเหมือนน่าจะชื่อคริสเตียน เพราะว่าเห็นเขียนไว้ นี่ ทุกหลุมศพเขาจะประดับไปด้วยดอกไม้ทุกคน นู่นไกลออกไปนู่น ขออนุญาตถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ ให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อยนะ ต้องขออนุญาตเขาก่อน ทุกคนสังเกตดูว่าจะมีคนเดินตลอด เพื่อที่จะเดินขึ้นไปบนน้ำตก จะมีทางขึ้นตรงนู้นนะทุกคน ขึ้นไปได้ประมาณไม่มากอะประมาณตรงที่ส่องให้ดูเนาะ สูงมากทุกคน โอ้จะเสียดายน้ำน้อยไปหน่อย ช่วงนี้น้ำไม่เยอะทุกคน เพราะว่าฝนตกไม่กี่ครั้งเอง ดอกไม้ในฟีสฮอบนี่สวยมาก ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่ง ของศาสนาคริสต์นะทุกคน เขาก็จะเอามาฝังไว้ที่นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยเนาะ ดูข้างหลังยายปกติน้ำตกจะเยอะกว่านี้นะทุกคน อันนี้ได้แหงนหน้าถ่ายเอาตรงนั้นก็จะเป็นที่คนกำลังจะเดิน เป็นทางเดินขึ้นไปบนน้ำตกนะทุกคนส่วนทางนั้นก็คือจะเข้าไปในเมือง Lauterbrunen ไปทุกคน เราจะเดินขึ้นน้ำตกกัน แต่อาจจะไปไม่ถึงจุดมุ่งหมายรอดูก่อน เพราะว่าชันเหลือเกิน ชันมากทุกคน คนดูเด็กตัวเล็กๆสิ เดินขึ้นเขาเองอ่ะ ภูเขาโคตรชันอ่ะ ดูดิ เดินเก่งมากเลยอ่ะ หุย ตอนนี้ยายนาหอบแล้วเด็กยังไม่หอบเลย อันนู้นคือข้างล่างนะทุกคน ดูเด็กคนหนึ่งกำลังจะเดินขึ้นมา อุ้ยเด็กคนนี้เดินเก่งมาก น่ารักอะเด็กคู่แฝด เนี่ย นู่นน่ะทุกคนจะเดินถึงไหม ตอนนี้ยายเดินมาได้แค่ครึ่งทาง ยังไม่ถึงข้างบนเลยทุกคน ดูข้างล่างสิ ข้างหลังยายอะ เด็กคนหนึ่งเดินขึ้นมาแล้วน่ารักมาก ทุกคนน้ำตก นู่นน้ำตกอยู่ข้างบนน่ะ โอ้ จะรอดไหมเนี่ย โอ้ เป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วก็ สวยมากทุกคน สวยจริงๆ เดินต่อปะ เด็กคู่นี้ชอบมาก คู่แฝดอะเดินเองอะทุกคนตั้งแต่ข้างล่างอะ จนนี่จะเกินครึ่งทางแล้วอะ คานเอาเลย โอ้ไม่ใช่ธรรมดา เหนื่อย ดูสิทุกคน หลบมากี่พักละ ทอดนู้น อันนู้นคือชั้นล่างและทอดที่สอง แล้วตรงยายหยุดคือทอดที่สาม ตามเด็กสองคนนี้ไป ตามเด็กแฝดสองคนนี้ไป เมื่อไหร่จะถึงน้ำตก โอ้ทุกคน เดี๋ยวไปถ่ายบนน้ำตกให้ดูอีกทีนะ ยายนาเหนื่อยละคนเรามาถึง ทางที่จะเข้าถ้ำไปน้ำตกละ เห็นไหม เห็นถ้ำข้างหลังยายไหม นี่คือจะเข้าไปในน้ำตก โอ้เหนื่อย เหนื่อยมาก
Aşkar nizanim kî de ya. Eşni hotî nava soga motî.
ไปทุกคน เข้าไปในน้ำตกกัน อันนี้อยู่ในอุโมงค์ใต้ภูเขานะทุกคน โอ้ กว่าจะเดินขึ้นถึง เพราะว่าเราต้องลอดอุโมงค์ใต้ภูเขาก่อนเพราะว่ามันเป็นภูเขาหินเขาต้องเจาะเข้าไป โอ้ เดี๋ยวก็ถึงน้ำตกแล้วทุกคนดีนะที่ใส่รองเท้าเดินเขามา หนาวมาก เป็นอุโมงค์ มาน้ำตก โอ้ เป็นบันไดขึ้นไปอีกทุกคน โอ้ my god โอ้ ไปยายจะพาทุกคนขึ้นบันได มืดมาก ครั้งที่สอง ของรอบ เกือบ20 ปีที่มาอยู่สวิต
Asıl kozor
ทุกคนดู <coughs> เขาจะมีสลิงให้จับนะ เพราะว่ามันชัน เราต้องจับสลิงขึ้นไป หรือไม่ก็ จับรั้วก็ได้ ตอนนี้ยายนากำลังจะขึ้นไปบนน้ำตกนะทุกคน โอ้ โหนสลิง ตายแล้วขึ้นยากขึ้นเย็นจังเลย มีแต่ก้อนหิน นี่ ยะ อุ้ย ทุกคนดูน้ำตกหยดลงมาสิ ดูดิ มันเป็นน้ำตกหยดนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่หน้าผาหิน ทางก็จะลำบากนิดๆ ดูน้องเขาเดินลงไป เราจะไปต่อ เราจะไปต่อ ทุกคน ทริปนี้เป็นทริปที่ผจญภัยมาก ดีนะ ที่ยายนา ใส่รองเท้าเดินเขามา โอ้ my god เหนื่อย ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย โอ้สวยมากเลยอะ ทุกคนเห็นไหมข้างล่างอยู่ตรงนู้น เราเดินกันต่อ มันสุดแค่นี้เหรอ ไปต่อไม่ได้แล้วทุกคนคนเยอะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนยอดน้ำตกแล้ว คนเยอะมากคิว ทุกคนตอนนี้เรามาถึงยอดภูเขาน้ำตกแล้วนะ ไม่ยอดเท่าไหร่ ก็คือคนเดินสิ้นสุดได้แค่นี้ คือไปไม่ได้แล้ว สวย ต้องเดินลงอ่ะทุกคน อ๋อโซทุกคน ตอนนี้ยายนาเดินลงจากภูเขา น้ำตก หน้าผาน้ำตก ไม่ใช่ภูเขาน้ำตก เขาเรียกว่าหน้าผาน้ำตก มันจะลื่นๆหน่อยนะทุกคน เราต้องระวัง แล้วคนก็ รอถ่ายรูปเยอะมาก ซึ่งยายคิดว่ายายลงไปดีกว่า เป็น เส้นทางที่ โลดโผน ของนักผจญภัย ขนาดยายนาอยู่มาตั้งจะ20 ปีแล้ว ยังไม่เห็นมันจะ เส้นทางขนาดนี้เลย อย่างว่าทุกคนมันเป็น ภูเขาหน้าผาไง โอ้ยยายจะเข้าถ้ำละ โอ้ยน้ำหยด น้ำหยดใส่กล้อง น้ำตก โอเคทุกคนเดี๋ยวยายปิดตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ โอเคทุกคน คลิปนี้ ยายนาจะเดินลงภูเขากลับบ้านละ เหนื่อยมาก ขึ้นไปภูเขาน้ำตกเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวยังไง คลิปหน้า เราเจอกันใหม่ จะที่ไหนเดี๋ยว ดูเหงื่อเต็ม จะที่ไหนเดี๋ยวยายนาบอกอีกทีนึงว่าคลิปหน้าเราจะเจอกันที่ไหน หน้าแดงเลยทุกคน คือมันสูงมาก สูงแล้วก็ชัน ดูข้างหลังยายสิ คนอยู่ข้างล่างนู่นน่ะ เดินขึ้นมาสูงขนาดไหน โอเคทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ฝากติดตามยายนาฟรีเดย์ด้วยนะทุกคน บ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ